สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มารีวิวของฝากจากพ่อวี่กับแม่ขันทองเลยจ้ะ กล้วยฉาบ ส่งตรงจากเมืองเลยนะจ๊ะ ปกติทอผีเด้พี่น้องซ้ำพี่ละ กินเบิดแล้ว บ่ได้รีวิว น้ำมูกไหลเพราะว่าไปกิน อ่า มะม่วงมาแซ่บคือหยังมาเชฟแซมมารีวิวด้วยสิแซ่บบ่ของพ่อวี่นะ ถุงบักใหญ่ได้พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ขันทองกับพ่อวีที่ทอดมาให้ลูกกินนะพี่น้องเด้
นี่ยังเนี่ย
อ กล้วยฉาบ
มาจากไหนครับ
มาจากเมืองเลย
เมืองเลยคะแนว
<laughs> เมืองเลยฮาแนว ฮันแนวฮันบอก
ฮันแนวเตี๋ย
เป็นไหนมาชิมมังหยีแซ่บบ่ กรอบกรอบพี่น้องจ๋า ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณของฝากมาจากเมืองเลย
ขอบคุณครับขอบคุณที่ฟังเพลงนะ
อู้ จับกรอบ อร่อย แซ่บมาชิมอีก แบ่งไปให้หมู่กินที่บ้านค่าย อืม
อืม
เป็นไงอันนี้เกือบไหมบอกไม่ไม่
กรอบ
เพิ่งส่งมาให้กิน
กรอบ สำหรับคนไม่กินหวานครับ
เนาะ
พอดี
บอกว่าแม่ว่าสิถามว่าใส่เกลือใส่หยังว่าเขาว่า บ่มักหวานเนาะ
จับจับ
คำคำกินหวานหวานแล้วมันเป็นไงบ่ อันนี้คือธรรมชาติแบบว่าทอด ฝานกล้วยแล้วมาทอดแล้วก็บ่ใส่หยังเลย อืมมันสิเบิดเด้จงไว้แน่ ขอบคุณพ่อพี่เนี่ยขอบคุณแม่แม่คันเนี่ย
มือหนึ่งว่าว่าง
อร่อยมากค่ะ ฟังเสียงฟังเสียง กรอบแห้งพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เสียบ